ลงมาแต่ไหนน่ะ ดินด่วนส่งน้องมะนาวเข้าประกวด ทีมงานตะตุงครับ โอ้ลงมาแต่ไหนเนี่ย ไม่ได้เจอกันนี้นานเลยครับ ไม่ค่อยได้เข้าไปโทนหนึ่งครับ อ่าลูกพี่ โอ้ตะตุงรับรถเพิ่มเปล่า มาเนี่ยลูกพี่ ยาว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 ไปเลย มามา โอ้ขับนิ่มเลยวะ เออ สวัสดีครับ โอ้ ยูฮู ดีครับผมโอ้ดินด่วนส่งเข้าประกวดเลยบ่ เอาเสร็จตีไม่ได้วิ่งงานบ่พี่ อ๋อแกทำชั่วโมงอยู่นี่อ๋อ โอ้ท่อกองเลด แจ่มเลยครับโอ้ปิดประตูแห้งเลยลูกพี่ ทรงสวยจัดครับยังหล่อเหมือนเดิม อ่ะ ยังอยู่กับหน้างาน หนึ่งร้อยเที่ยวของเราครับ <laughs> โอ้น้ำก็แตกดันก็ยากครับพี่น้อง อ่าได้เลย ได้เลยครับได้เลยครับป๋า ให้แต่บอก มามา อ่ามามานี่มานี่ เทตรงนี้เทตรงนี้ มาเลยสาว เออ ป้า แต่ตรงหน้ารถจะไม่พอย้ายครับ แจกตัวครับ เบิ่งมือยาวๆ เห็ดมือยาวๆคือไม่หนักเลยแม่ ยายมันจะมาต้องย่างไหม ตรงงานน่าจะเยอะครับก็เลยรับรถร่วมเข้ามาเพิ่มครับโอ้โห อ่ะ ตอนนี้ก็ห้าคันครับผม ห้าคันละ น้องมะนาวไม่รู้น่าจะมาอยู่ชั่วคราวหรือเปล่า โอ้ดินด่วนหางานให้ลูกน้องทำดีมากเลย โอ้ ปาตุงจัดเองครับ งานแบบนี้หมูหมูปาตุงว่างั้นครับ ต้องดันพวกร่างไม้ออกไปด้วย ตรงนี้รถไถลงไม่ได้ครับจมครับ <laughs> ต้องดันแล้วก็ดันดินไปปุ๊บก็ดันกิ่งไม้ไปด้วยครับ นี่ก็ถมสูงห้าสิบเซนครับไล่ไปเรื่อยๆ เท่ไหนเท่ไหน ฮู้ฮู้ ป๋าไม่ตอบครับผมเทนี่เลยเอา ป๋าเหนียวมาแล้ว มานี่มานี่พี่
บ่ต้องถอยลึกเด้อ
ครับครับ มาป๋ามา เบาๆเบาๆเรื่อยๆเรื่อยๆ โอ้ พ่อพ่อโอ้โห มันจะถอยไปไหนหลายไปไหนเยอะ เริ่มยุบแล้วครับ ฮะ บ่ โซ่ไม่ต้องแล้วป๋า ป๋าป๋าบอกว่าไม่ต้องแล้ว เก็บอยู่ทั้งรถป๋าเนาะเอาไปนั่นกันก็กันเลยครับ ขึ้นได้ปะเนี่ย โอ้สบายมาก นี่ครับย่าหยอดหยอดเลยครับ หยอดกระปุกเลย นั่นละ นี่ยายแจกตัวเองครับ ต้องให้แจกตัวเองนะครับ เดี๋ยวยายขีด เดี๋ยวผมแจก เดี๋ยวมันจะสับสนกัน นี่ฮะว่ากันโกงหรือจังไรอีก แบบนี้ไม่มีโกงแน่นอนครับ เจ้าของที่แจกตัวเองครับ เอาไปแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ